โปรแกรมบอลน่าดูคืนนี้โดยสังเวียนสนามหญ้ามาดูโปรแกรมบอลกลางสัปดาห์กันนะครับว่ามีคู่ไหนน่าดูกันบ้างเนาะไปเริ่มกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับโคเปนเฮเกนครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสามครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sports สี่ และคู่ต่อมาครับเรอัลมาดริดครับพบกับอาร์แบไลป์ซิกคู่นี้ก็เตะกันเวลาตีสามเหมือนกันนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sports สาม มากันที่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับคู่เย็นและคู่เดียวเลยซานตงไทซานครับพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับเป็นการพบกันระหว่างทีมจากจีนและญี่ปุ่นนะคู่นี้เตะกันเวลา ห้าโมงเย็นถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport สอง และเราไปกันที่ยูฟ่ายูโรปาลีกครับ Sporting Lisbon ครับพบกับอาตาลันตาคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ครับถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport สาม และปิดท้ายกันด้วยแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่แรกเซาท์แฮมป์ตันพบกับเปรสตันครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าครับสามารถหาช่องทางรับชมได้ทางช่องทางธรรมชาตินะเดี๋ยวผมจะลงชื่อไว้ให้ในคลิปและคู่ต่อมาครับมิดเดิลสโบครับพบกับนอริชซิตี้ครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าอีกเหมือนกันนะครับก็สามารถรับชมได้ทางช่องทางธรรมชาติอีกเช่นกันนะครับและคู่ที่สามครับวัตฟอร์ดพบกับสวอนซีซิตี้ก็เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับเหมือนเดิมเลยสามารถรับชมได้ทางช่องทางธรรมชาติอีกเหมือนกันและปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ Queen Park Ranger พบกับเวสต์บอมมิชอัลเบียนนะครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสามครับก็สำหรับชื่อช่องที่รับชมนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงไว้ให้ในคลิปนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับโปรแกรมบอลวันนี้ก็บอลกลางสัปดาห์นะครับส่วนมากก็จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่เป็นคู่เด็ดเลยนะครับก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปโปรแกรมบอลแบบนี้เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ